ในช่วงเร็ววันนี้ ทางกลุ่มช่างเปี๊ยกและเทวดาเจ้าพ่อ จะมีแผนออกเที่ยวพัทยา เพื่อเลยตัดวงจรยานรก ที่กำลังขยายออกนอกพื้นที่ ในการเข้าหานักท่องเที่ยวจำนวนมาก และนี่คือสิ่งสำคัญ ที่ทางเจมส์จะต้องลงมือ เพื่อเปิดโปงธุรกิจเสียอำนาจ ให้ได้รับกรรมอย่างสาสม และเมื่อถึงวัน ก็เป็นการนัดรวมตัว ที่กลุ่มรถของช่างเปี๊ยก ได้เคลื่อนขบวนพร้อมเทวดาเจ้าพ่อ ที่เป็นภาพเป็นความแปลกตา ในการออกทริปร่วมกันครั้งแรก และจุดมุ่งหมายของทุกคน ก็คือพัทยาเมืองท่องเที่ยว ที่วัยรุ่นต่างร่วมเดินทาง ในนามที่เรียกกันว่า ทะเลเดือด การออกเดินทาง ที่มีวัยรุ่นทุกพื้นที่ ต่างเดินทางไปยังจุดหมายเดียวกัน ที่เส้นทางณตอนนั้น ต่างเต็มไปด้วยรถซิ่ง และมุ่งหน้าไปยังจุดหมาย และจุดพักรถของทุกคน ก็คืออุโมงค์สัตว์ข้าม ที่เป็นอุโมงค์ลอดที่เดียว ในการเชื่อมต่ออุทยานแห่งชาติทับลาน เพื่อไปยังอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ที่เป็นป่าอุดมสมบูรณ์ทั้งสองแห่ง และอนุรักษ์สัตว์ให้คงอยู่ตามธรรมชาติ ทำไมวัยรุ่นมองเราแปลกๆวะ เอ็งจะเบิ้ลก่อกวนทำไมวะ พี่เปียกสั่งเองไม่ใช่เหรอ ว่าให้เบิ้ลก่อกวนเต็มที่ ไม่งั้นจะถูกทำร้ายที่งาน เอ็งเข้าใจผิดแล้ว ต้องเป็นฝีมือใครแน่ๆที่หวังให้เราดูไม่ดี ความเข้าใจผิด ที่เป็นแผนการของเสี่ยอำนาจ ได้ปล่อยข่าวเกี่ยวกับช่างเปียก ได้ใช้วัยรุ่นก่อความวุ่นวาย เพื่อประกาศศักดาของตน ที่ได้กลับมายิ่งใหญ่ในครั้งนี้ ซึ่งการสร้างจุดสนใจ และก่อความวุ่นวายเช่นนี้ ก็ไม่ใช่ผลดีของแผนการ ที่การใช้ชื่อช่างเปียก ก็จะเป็นจุดสนใจของวัยรุ่น ที่เป็นขาใหญ่ต่างพื้นที่ และพร้อมจะวัดกันได้ทุกเมื่อ นี่หรือว่าช่างเปียก ไปดีกว่าช่างเปียก เป้าหมายเรามาแล้ว การมาของเสี่ยอำนาจ ที่มุ่งหน้าไปยังชลบุรี ก็เป็นเป้าหมายสำคัญ ที่กลุ่มเจมส์และช่างเปียก จะต้องเดินตามแผนการ และไม่ควรก่อเรื่องอื่นใด งานนี้ใจต้องแข็ง เพราะเราเจอทุกรูปแบบ จำไว้ นาลี คือศัตรูที่ร้ายที่สุด แต่สิ่งที่ต้องเจอ คืองานที่แสนหนักหน่วง ที่คงจะไม่ใช่เรื่องธรรมดา ที่การเผชิญกันครั้งนี้ ต้องพบเจอกับศัตรูทุกรูปแบบ ที่ถูกส่งมาขัดขวางพวกตน การเดินทางต่อ ในค่ำคืนของวันนั้น ก็เต็มไปด้วยเสียงรถซิ่ง ที่เร่งเครื่องตามท้องถนน เพื่อเดินทางไปยังจังหวัดชลบุรี ของกลุ่มช่างเปี๊ยกกับเทวดาเจ้าพ่อ และเหตุการณ์ต่อมา ที่ขณะกลุ่มช่างเปี๊ยกกับเทวดา ได้ขับรถเดินทางมาเรื่อยๆ ก็มีรถบรรทุกขับสวนมา ด้วยอาการที่ขาดสติ จากมนต์ดำของหญิงสาวคนนั้น ที่เป็นมือดีของเสี่ยอำนาจ เพื่อส่งมาขัดขวางทั้งสองกลุ่ม เหตุการณ์ในครั้งนั้น กลุ่มช่างเปี๊ยกกับเทวดาเจ้าพ่อ ได้รับบาดเจ็บนอนอยู่ที่ผืน แต่ก็ยังมีความโชคดี ที่ไม่มีใครได้รับอันตราย เพียงแค่บาดเจ็บเล็กน้อยในการล้ม นอนพักเสร็จหรือยัง จะได้เดินทางต่อ คนไม่เป็นอะไรมาก แต่รถไปต่อไม่ไหว เหลือแค่เรา ไหวไหมช่าง แค่ข้าคนเดียว ก็เกินพอแล้ว แต่แผนการ ที่ทั้งคู่ได้วางแผนกันมา ก็ไม่อาจล้มเลิกความคิด ที่ตอนนั้นเหลือแค่3คัน ในการเดินทางต่อไปพัทยา แต่ในระหว่างทาง ก็มีกลุ่มพวกวัยรุ่นต่างถิ่น ได้รอดักเล่นกลุ่มช่างเปียก ที่ได้ขับผ่านเข้ามา เพื่อหวังขับรถไล่ทำลาย ไปหัวเราะตอนในนรก เธอนะช่างเปียก นักเลงใหญ่ใจถึง ดันมาจบชีวิตง่ายนิดเดียว ช่างเปี๊ยก แค่นี้ก็พอแล้ว อุปสรรคในระหว่างทาง ก็เป็นอีกหนึ่งแผนการ ที่ทางเสี่ยอำนาจได้วางไว้ เพื่อให้วัยรุ่นต่างถิ่น ได้หมั่นไส้ช่างเปี๊ยกอย่างเต็มที่ และมีเหตุทะเลาะกันระหว่างทาง แผนของเสี่ยอำนาจแน่ ที่ให้ทุกคนคิด ว่าช่างเปี๊ยกเป็นอันดับหนึ่ง เพื่อทำให้นักเลงหมั่นไส้ ไม่ใช่ เพราะข้าคืออันดับหนึ่งจริงๆ และเส้นทางอีกไม่ไกล ทั้งสามก็จะถึงยังพัทยา ที่อุปสรรคข้างหน้า จะต้องเจอกับอีกมากมาย ในการคิดล้มแผนการชั่วร้าย ที่เสี่ยอำนาจกำลังคิดทำ